สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการตั้งค่า Set Point นะครับ ที่เป็น High กับ Low นะครับ ของ PAXS นะครับ ของ Red Lion นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการตั้งค่านะครับ ที่เป็นรีเลย์เนาะโอเคครับ ก็เข้าฟังก์ชันกันเลยนะครับ การเข้าฟังก์ชันก็คือกดพาเหมือนเดิมนะครับ กดพาหนึ่งครั้งนะครับ กด F1 6 ครั้งนะครับ ให้เจอคำว่า6ขีด SPT นะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ 6 นะครับ เป็นฟังก์ชัน set point กดพาตกลงนะครับ จะขึ้น SP นะครับ สลับกับ no นะครับ SP SEL สลับกับ no นะครับ กด F1 หนึ่งครั้งนะครับ ให้เจอคำว่า SP ขีด1 SP ขีด1ก็คือ output ที่ 1 set point ที่ 1 นั่นเองนะครับ กดพาเข้าไปตั้งฟังก์ชันนะครับ ปกติมันจะขึ้นคำว่า no นะครับ ให้เลือกเป็น AU high นะครับ ผมจะตั้งฟังก์ชันที่ 1 เนี่ย output ที่ 1 ให้เป็น high นะครับ จากนั้นกดพานะครับ SP1 นะครับ ตั้งมันจะถามว่าคุณต้องการนะครับ output high เนี่ยทำงานที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อถึงที่เท่าไหร่ถึงทำงานนะครับ high ผมตั้งที่ 500 นะครับ เมื่อน้ำหนักได้ 500 นะครับ output 1 ก็จะออกนะครับที่เป็น high กดพานะครับ โอเค จนขึ้นคำว่า กดไปเลยนะครับ จนขึ้นคำว่า Pro แล้ว End นะครับ โอเค จากนั้นเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งไปตั้งฟังก์ชันที่เป็น low เราใช้ output 2 ตั้งเป็น low นะครับ กดพากด F1 6 ครั้งนะครับ กดพาเข้าไปนะครับ เลือก F1 2 ครั้งนะครับ ให้เป็น SP2 SP2 ก็คือ set point ที่ 2 set point ที่ 2 ผมจะตั้งให้เป็น low นะฮะ กดพา action action ปกติมันจะเป็น off นะฮะ ผมเลือกให้เป็น AU low AU high ก็คือทำฝั่ง high AU low ก็คือทำที่ฝั่ง low นะฮะ กดพาครับ อ่ะ low มันจะถามว่าเมื่อน้ำหนักเท่ากับหรือต่ำกว่าเท่าไหร่ให้ทำงาน 100 แล้วกันนะครับ ผมตั้งที่ 100 นะครับ เท่ากับหรือ 100เท่ากับหรือต่ำกว่า 100 output 2 ก็จะทำงานนะครับ กดจนขึ้นคำว่า end นะฮะ จะจบโปรแกรม โอเค มาลองกันนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าน้ำหนักที่0กิโลเนี่ย output low นะครับทำงานอยู่นะครับ โอเค วันนี้ผมใช้ตัว R นะครับ เป็นตัวแทน load cell นะครับ โอเค 100 นะครับ เมื่อมากกว่า 100 output low ก็จะไม่ทำงานนะครับ ไปดูที่ฝั่ง high นะครับ high ผมตั้งไว้ที่ 500 นะครับ เมื่อกี้นะครับ เมื่อน้ำหนักเท่ากับหรือมากกว่า 500 output high ก็จะทำงานนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ